เป็นยังเอา พามาเที่ยวพามาเที่ยวเอา <laughs> คือไห้เอาโอ้ยแต่ละตนพามาเที่ยวก็เจ็บท้อง น่าสงสาร คิดฮอดอีพ่ออีแม่ อันนี้นะคะอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะว่าวัดเนี้ยมีความสวยงามโดดเด่นธรรมชาติขนาดไหนนะคะมุมนี้นะคะตกเล่ากับมุมนี้นะคะเป็นหอระฆังนะคะตัวนี้แต่จะเป็น หากใหม่ ยางสอดไปหาก็จะเป็นหอระฆังนะคะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งทางล่าง กระเป๋า ตอนนี้นะคะเฮากำลังสิย่างไปทางล่างทางล่างมื้อนี้ก็สิเป็นแม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำโขงเป็นวิวของวัดถ้ำคูหาสวรรค์ข้างหน้าสิเป็นถนนข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำโขงเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว
ลาว
บ่ต้องกดก็ได้ ตอนนี้นะคะเฮากำลังสิลงไปเบิ่งวิวของแม่น้ำโขงนะคะ ที่อยู่ข้างหลังวัดนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านของคนแล้วก็เป็นวิวของแม่น้ำโขงมาเบิ่งกันเลยค่ะ
แล้วก็มีถ้ำด้วย
มีถ้ำทั้งข้างล่างจะเป็นถ้ำภายในวัดสิมี ประวัติคร่าวๆก็บ่ได้กู ประวัติคร่าวๆคือว่า เจ้าอาวาสวัดนี่เพิ่นชื่อว่าอหย่างหลวงพ่อมันชื่อ คำคนึงคำคณิงจักอย่างแหละจำบ่ได้เพิ่นมรณภาพอยู่นี่รับร่างกายเพิ่นอ่ะบ่เน่าไม่เน่าไม่เปื่อย เพิ่นก็เลยเก็บ ศพเพิ่นไว้นี่ไว้ให้ประชาชน คนที่เคารพสักการะเพิ่นมาไหว้บูชาอยู่ถ้ำข้างในค่ะเดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งกันนะคะว่า เป็นจั่งใดสิงามคือหยังเฮาเบิ่งใน Google บ่
วิววิวดูวิวข้างล่าง
ดูวิวนะคะดูวิว นี่คือแม่น้ำโขงนะคะ ผู้ใดบ่เคยเห็นแม่น้ำโขงเบิ่งเอาเบิ่งเอา อันนี้แม่น้ำโขง อันนี้ก็จะเป็น บ้านชาวบ้านของ คนแถวนี้แล้วก็ฝั่งพู้นก็จะเป็นลาวแม่นบ่ ตอนเงา ตอนเงานี่แม่นบ่ <laughs> กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ อากาศก็จะดีหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะ
อันนี้ทางลงถ้ำทางลงไปถ้ำ
อันนี้คือทางลงไปทางในวัด มีพระไง แล้วตรงนี้มันเป็นถ้ำเป็นถ้ำสมัยตะกี้เป็นถ้ำแล้วที่นี่
สมัยได้สมัยตะกี้
สมัยตะกี้ได้โดนน่ะแล้วเพิ่นก็เลยมาสร้างวัดอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นไม่ได้ทำลายไม่ได้ทำลายถ้ำอีหยังแค่เพิ่นมาสร้างขึ้นบูรณะให้ขึ้นให้มันดูดีงาม
บูรณะ
กรุณาถอดรองเท้านะคะถอดเกิบรองเท้าจ้า
อันนี้จะเป็น บริเวณวัดนะคะ สวยงาม อีหยังดากคือใหญ่แต่เบิ่งข้างหลัง
อุ้ย ร้าน
ทุเรศ
อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ที่เพิ่นประดิษฐ์ขึ้นสร้างขึ้นเรียงราย อธิบายเหมือนรู้ เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ ประวัติก็รู้คร่าวๆ บอกนำ Google ค่ะ ผู้ใดอยากรู้ประวัติลึกซึ้งกว่านี้นะคะ เสิร์ชเข้าไปใน Google นะ มีหลาย ไหว้พระละติค่ะ
มาแล้วค่ะ ขอเซลฟี่หน่อยด้วยค่ะ
นะคะก็จะเป็นคนดูแลนะคะ เป็นคนดูแลวัดนะคะ เป็นผู้บ่าว ไปถ่ายคนมันบริจาคเงินแบบช่วยเหลือวัดค่าน้ำค่าไฟอย่างนี้สิ
เป็นตู้รับบริจาค อันนี้จะเป็น สถานที่ข้างในวัดเข้ามาอีกนะคะ
ที่เบิ่งถ้ำอ่ะ ตอนนี้มันเป็นถ้ำแบบ เหมือนถ้ำที่ยังสมบูรณ์อยู่ จะมีน้ำหยดลงมาจากข้างบนนะคะ จะมีน้ำย่อยน้ำหยดลงมาตลอดเวลา จนเพิ่นเอาคู่ถัง มารองน้ำไว้แบบนี้ คือมันธรรมชาติมากๆอ่ะ เย็น บอกเลยนะคะว่าตรงเนี้ยเย็นเย็นแห้ง บ่ได้เปิดแอร์บ่ได้เปิดพัดลมเย็นแต่ว่า <laughs> เหงื่อออกนิดหน่อยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมันเกี่ยวกับอากาศ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในถ้ำ เงียบ คือแบบมันเงียบแห้งจนแบบว่าบ่กล้าเว้าเสียงดังบ่กล้าเว้าเสียงดังสินะแบบ นักท่องเที่ยวก็บ่มีเพราะว่าอาจจะเป็นโควิดงี้ค่ะ
อันนี้เปิดไฟเป็นแสงด้วยครับ สวยงามมาก งามอีหลีงามแท้ๆ
นี่ค่ะ น่าจะเป็น รูปปั้นที่เห็นอยู่นี่นะคะ น่าจะเป็นรูปปั้นจำลองของเจ้าอาวาสที่เพิ่น มรณภาพไปแล้วที่นี่ มันแปลกคือว่าอันร่างกายเพิ่นมันบ่เน่าบ่เปื่อยสินะ
ไม่ใช่ข้างบนหรอนะไกล
เพิ่นก็เก็บไว้ เออ นั่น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 เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เป็นแก้ว เป็นแก้วเทิง เห็นบ่ค่ะ เป็นโลงแก้วเทิงพูน เพิ่นมรณภาพไปแล้วที่นี่ร่างกายเพิ่นก็แบบบ่เน่าบ่เปื่อยแล้วเพิ่นก็เลยเก็บไว้ให้
คนมีบุญคนมีบุญ
คนมีบุญให้ อันญาติโยมหรือว่าอันผู้ใดที่เพิ่น เลื่อมใสศรัทธามากราบมาไหว้มันก็น่าแปลกเนาะ แล้ววัดเนี่ยก็สร้างขึ้นอยู่ในถ้ำ
ใต้ถ้ำ
ใต้ถ้ำแล้ว ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของถ้ำก็คือมีน้ำหยดลงมาตลอดทั้งๆที่เพิ่นก็เอาปูนเอาหยังแบบ
อันนี้เหมือนจะเป็นตอนทำแต่ว่าอันนั้นมันเป็นหิน
โบกไว้ทั้งเทิง แม่น
ของจริงเลยเนาะ
มองหันนะคะจะเป็นหินของแท้ จะไม่มีฝ้าตรงนั้นเขาจะเป็น เพดานของถ้ำอีหลีแล้วก็มีน้ำหยดน้ำย่อยอยู่ตลอดเวลาจนเพิ่นได้เอาคูถังมาใส่น้ำแต่หม้องนี้ตรงนี้ก็จะเป็น
มันก็จะเฮ็ดแบบทำ
ฝ้าที่เพิ่นสร้างออกมาจากถ้ำอีกเทื่อนึง หูหลายหูดี
เก่ง
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อื่นนะคะเบิ่งหม้องอื่น
บริเวณข้างนอก
ข้างนอกว่ามีหม้องใดน่าเที่ยวน่าอยู่งามตามมาเลยค่ะ หม้องนี้นะคะจะเป็นทางออกหลังวัด ทางออกหลังวัดก็คือย่างลงไปหลังวัดไปพ้อบ้านชาวบ้านบ้านชุมชน
จุดชมวิว
คือแบบ น่าอยู่น่ะ เขาก็อยากมีบ้านอยู่ที่นี่นะ
หาผัวที่นี่สิ
หาผัวที่นี่ ผู้บ่าวของเจียม อันนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงซุ่มซุ่มซุ่มเข้าไปเบิ่ง น้ำค่อนข้างไหลแรงนะไปวะค่ะ ลงไปอีกนะคะก็จะเป็นบ้านชาวบ้านที่อยู่อำเภอโขงเจียม แต่เราไม่ไปค่ะ เมื่อย
เบิ่งทางลงโหลดเบิ่งทางลงโหลด
เมืองทางลงไปไม่ได้ค่ะข้อเขาไม่ดี เท่าแล้วเท่าแล้ว
ทางซิกแซกทางซิกแซก
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะไปดูวิวข้างเทิงมึงอีก
ไปเลยจ้า
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวจากข้างบนนะคะเมื่อกี้เป็นวิวจากข้างล่างอันนี้เป็นวิวจากข้างเทิงสีหน้าเห็น จะมองเห็น
ชัดเจน
มุมกว้างงามบ่
งามอยู่วิว
จ้า
งามวิหลีงามแท้ๆมีภูเขามีแม่น้ำมีบ้านโคนโอ้ย เหมือนอยู่ในละครเลยอ่ะ
ข้อเนี่ย
ละครหนัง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 ยามมื้อแลง แบบคือจั่งเขาวาดขึ้นมาเองสิแหมนะ
จ้ะ
แต่ที่ไหนได้อันนี้คือวิวจริงๆ เห็นแม่น้ำสองสีไหมน่ะ
ไหน
นั่นไง
เออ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  ใช่ใช่ใช่ จากวิวตรงนี้นะคะ ทายยังนี่ทายละจากวิวหมองนี้นะคะจะแนมเห็นถ้าเป็นมองเห็นด้วยตาเปล่าทางพุ่นจะแนมเห็นแม่น้ำสองสีแม่น้ำสองสีจะเป็นฝั่งหนึ่งใสฝั่งหนึ่งขุ่นนะคะถ้าแม่นเข้าไปไกลอ่ะมันจะมีอีกวัดหนึ่งวัดอีหยังแต่อยู่เนี่ย แต่อยู่เนี่ยน่ะ อาจจะแนมบ่เห็นแต่ไปอีกวัดหนึ่งอะค่ะ จะเห็
มันจะชัด
นชัดเจนเลยว่ามันเป็นแม่น้ำสองสีอีหลีฝั่งหนึ่งจะใสแบบใสแรงฝั่งหนึ่งก็ขุ่นๆแหน่ซี้ค่ะ ก็จะมีชาวบ้านของแถวเนี่ยค่ะ เพิ่นไปหาปงหาปลาหลายหลาย ถ้าแม่นเราอยากกินปลาสดๆจากแม่น้ำก็ไปหาซื้อแถวนั้นได้ค่ะ เตรียมกระติกน้ำแข็งมาพร้อม
นี่ไง วัดที่เราดูนะ
ว่าตัวนี้นะ
ใช่วัดตรงนี้แหละเพราะว่าเราข้ามสะพานนี้มาไง
ไหนๆๆ
วัดข้างล่างอ่ะ
บอกว่าดิ
วิวงามอีหลี
วิวก็สวยคนก็สวย
เดี๋ยวนะ
อันใด
ไม่เข้าใจว่า
ว่า
เหมือน
เนี่ยบ้านเฮาไทยแลนด์พู้นน่ะลาวแม่น้ำโขงอ่ะจะเป็นเส้น
ยาวไปเลยนู่น
แม่น้ำโขงจะเป็นเส้นเขตกั้นชายแดนระหว่างไทยและลาวอันนี้ตามที่เรียนหนังสือมาเด้อค่ะ
ความจริงเด้
<laughs> อันนี้ตามที่เรียนหนังสือมาแม่น้ำโขงคือแม่น้ำที่กั้นเขตแดนระหว่างไทยและลาว
ระหว่าง
ระหว่างเว้าบ่ถ่อง
เอารถของ
ก็สิน่ารักคือสิงามเนาะ
งามโอ้ย
บอกว่าเดี๋ยวแอบกระซิบบอกว่าตอนเนี้ยมาเฮ็ดงานเด้ตอนเนี้ยมาทำงานแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นบ่ทันได้ว่าง
คนงาม
นัดลูกค้าไว้
นัดลูกค้าไว้จักโมง
นัดลูกค้าไว้11 โมงลูกค้าบ่ดีลูกค้าเลต
ลูกค้าเบี้ยวนัดลูกค้าเบี้ยว
ลูกค้าเบี้ยวนัดก็เลยแอบมาเที่ยววัดที่จริงอะเราอะอยากเที่ยวหม้องอื่นเด้อยากเที่ยวแบบ อยากเที่ยวน้ำตกอยากเที่ยวแบบ อิหยัง
ผาแต้มผาชนะใด
ผาแต้ม จาก โขงเจียมจากวัดคูหาสวรรค์ไปผาแต้มนั้นบ่ไกลแล้วค่ะประมาณ10 กว่าโลเนาะ10 กว่าโลไม่เกิน20
ใช่
โลที่จริงเราจะไปหั้นล่ะแต่ว่า ช่วงนี้นะมันเป็นช่วงโควิด เขาเจ้าก็ปิดกัน
ปิดทำการ บ่มีกำหนดเปิด
สิ่งที่เที่ยวได้คือวัดจ้าผู้ใดบ่เคยเข้าวัดก็สิเซียนฮ้อนแหน่เด้อค่ะ <laughs>
แต่พอเหงื่อไหลอยู่บ่เซา
เนี่ยอยากมีบ้านอยู่แถวเนี่ยอยากมีบ้านมันเหมือนแบบชุมชนแบบ ดั้งเดิมแบบสมัยแต่กี้จั่งซี้นะแบบ
ดูหลังคาบ้านสิไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนเลยเด้ยังเป็นสีแบบจนปูนสนิมเออสังกะสี
เนาะ สังกะสีเป็นสังกะสี มานั่งยืนเว้าพื้นเขาอิหยังนี่ฮะ
อ่ะอันนี้มันเป็นตลาดสดแน่เลยที่มันเป็นโดมใหญ่ๆนะเนาะ
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ
เทศบาลนะเออ
เออแม่นๆๆๆใช่ๆที่จริงวัดเนี่ยค่ะ วัดหม้องเนี่ย เดินขึ้นจาก
หน้าเทศบาล
หมู่บ้านหม้องนี้ก็ได้คือกันแต่ว่ามันเป็นทางขึ้นเป็นบันได
แล้วมันมีพญานาคสองตัวน่ะ
ค่อนข้างสูงแล้วก็ชันมาก เราเลือกที่จะขับรถขึ้นมาค่ะขี้คร้านย่างว่าซั่นเถาะ
ก็แม่นเมื่อยอ้วน
เฒ่าอ้วนเฒ่าเมื่อย
ย่างขึ้นแล้ว ย่างขึ้นบ่ไหว
แม่น ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในโหมดแสงแดด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ของวัดนะคะ เจดีย์สีขาว แล้วเราจะไปเบิ่งระฆังไง
ของ
ของบ่
เอ้ยของ
เป็นระฆังบ่
แม่นบ่ของหรือระฆัง
ระฆังอาเซียน
เหรอ
บางได้เห็นไหมเขาเขียนว่าระฆังอาเซียนเนี่ย
อ้าวเหรอ
อันนี้คือระฆังอาเซียนนะคะใหญ่แห้ง ใหญ่แบบเกือบถึงฟ้าน่ะ เกือบถึงเทวดาน่ะ
โอ้ยพูด
อันนี้ที่บอกนะคะ เป็นโบสถ์บอก
เจดีย์
เขินเจดีย์อ๋อ
ไม่รู้
เออเกือบรุด ที่จริงข้างในก็สวยนะคะ แต่ว่าบ่ได้เข้าไป มันร้อนอะนะ ไม่ได้หมองงามๆบอกไว้เลยนะคะว่า สมมติว่า
บ่งามแต่คน
บอกดีเนาะสมมติว่าเข้ามาช่วงหน้าหนาวอย่างสิที่แดดมันบ่แห้งอะสิค่ะ กะสิม่วนกว่านี้แต่ว่ามื้อนี้มันร้อนแดดมันแห้งแต่ว่าก็ม่วนคือเก่า
มื้อนี้บ่ได้มาเที่ยวมื้อนี้มาเฮ็ดงาน
ร้อยร้อยร้อย อันนี้ก็จะเป็นของอาเซียนนะคะ คือใหญ่มาก
เอาเมื่อกี้เอิ้นระฆัง
เอาละครั้งเอาละครั้งอาเซียน
โอ้ย
ใหญ่
คนฟังแล้วสิสับสน
เหมือนว่ามันเป็น เอกลักษณ์
อำเภอ
ของวัดนี่ไปเลยสินะ
ทั้งอำเภอเลยอำเภอโขงเจียม
ทางอำเภอเลยสมมติว่าถ้าเรา มา
ออกไปพูด
สมมติว่าถ้าเข้ามาโขงเจียมมันสิน่ะเขาก็จะเห็นของเป็นสัญลักษณ์เลยว่า ถ้าเขาเห็นของหรือระฆังเนี่ยแสดงว่าเขาอ่ะฮอดอำเภอโขงเจียมแล้ว
เบิ่งนะคะคนกับผู้บางใหญ่หนึ่งแต่ว่าไปยืนอยู่กับของซ้ำหมดนี่บัดนี้ จากคนตัวใหญ่ๆกลายเป็นมดเลย
ว้าวมาก อันนี้คือทางเข้าวัดเนี่ยวัดเศร้าหรอบอก
เอาละ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ ของวัดจะมีพวกเฟิร์นต่างๆ คืออากาศมันดีอะ ร่มรื่นมากนะคะ ใครที่แบบชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ ดูป่าเขาลำเนาไพร ต้นหมอกต้นไม้ โอ้ สวยงาม สวยงาม ใครที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็แนะนำเนี่ยค่ะ ที่นี่นะคะ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะ สวยสวยสวยบอกเลยว่าสวย นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ของวัดนะคะ เป็นวัดที่ร่มรื่นมากๆเลย ใครมาอุบลนะคะ มาโขงเจียมนะคะ ก็แวะมาวัดนี้ได้นะคะ เงียบ บ่มีคนเลย คนก็บ่มี พระก็บ่เห็น นักท่องเที่ยวก็ไม่มีค่ะ น่าจะเป็นช่วงโควิด โอ๊ย ฝนก็ตก เมื่อเช้าฝนตก เมื่อเช้าฝนตกนะคะ มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเย็นๆ แต่จริงๆ มันก็เย็นอยู่แล้วแหละ ข้างหลังวัดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงที่เชื่อมระหว่างไทยกับลาว อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นลาว ประเทศลาว ประเทศลาว บ่แม่นลาว ประเทศลาว อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์สีขาวของวัด คือสวยมากอะ ก็จะเป็นบรรยากาศรูปร่างรูปทรง ถัดจากโบสถ์มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนรากไม้ สวนฮากไม้เก่า เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นสวนให้เบิ่ง ซูมให้ดูนะคะ สวยจังเลย